ขณะนี้นะครับ เราได้นำร่างของคุณยายสุมาลีชมบุญนะครับมาถึง วัดอินทารามจังหวัดสมุทรสงครามโดยมีพระคุณเจ้าจากวัดอินทารามนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพของคุณยายสุมาลีชมบุญขึ้นที่เมรุนะครับเพื่อทำการฌาปนกิจครับ วันนี้เวลา สิบ สามนาฬิกานะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเดินทางมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีพระคุณเจ้าจากวัดอินทารามพร้อมกับคุณลุงสนิทอาสนะนะครับเป็นผู้ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในการทำ พิธีการ ฌาปนกิจศพในครั้งนี้ครับ คุณยายสุมาลีชมบุญนะครับเสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ โดย ท่านนั้นเป็นสมาชิกที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทนะครับ ขอประชาสัมพันธ์มายังแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านในวันนี้ด้วยนะครับ เวลาสิบเอ็ดอ่า สิบสามนาฬิกานะครับเป็นต้นไปครับขอเรียนเชิญมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ